กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหญิงพระบ้านค่ะ วันนี้น้องหญิงก็มีรายการพระบ้านหลากหลายรายการเลยนะคะนำมาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมค่ะสำหรับวันนี้ค่ะน้องหญิงเปิดแบ่งปันอยู่ที่รายการละ 250 บาทค่ะพี่ๆค่ะพิเศษค่ะพี่ๆ2รายการอยู่ที่ 400 นะคะ จัดโปรโมชั่นกันอีกเช่นเคยเลยค่ะ แล้วก็น้องหญิงจัดส่งให้พี่ๆฟรีกับไปรษณีย์ไทยนะคะ เก็บเงินปลายทางได้ ชอบองค์ไหนรายการใดนะคะ ติดต่อน้องหญิงพระบ้านเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทรและ ID Line น้องหญิงใช้เบอร์เดียวกันนะคะ 064 973 8168 ค่ะ หรือพี่ๆสแกน QR Code ที่ขึ้นบนหน้าจอกันมาเข้ามาได้เลยค่ะ น้องหญิงยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ฝากพี่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามน้องหญิงพระบ้านด้วยนะคะ เปิดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้รอรับชมรายการใหม่ๆจากช่องน้องหญิงได้เลยค่ะ พี่ๆคะเดี๋ยววันนี้น้องหญิงเริ่มรายการแรกเลยนะคะ EP นี้ 250 ทุกรายการเลยนะคะ พิเศษ 2 รายการ 400 นะคะ ชอบองค์ไหนบอกน้องหญิงไว้ก่อนได้เลยค่ะ เริ่มรายการที่ 1 นะคะพี่ๆคะชมกันใกล้ๆค่ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ รายการนี้พิมพ์พุทธซ้อนค่ะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังนะคะ มีเลขโค้ด3495 ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการที่ 2 ค่ะพี่ๆน้องหญิงแบ่งปันรายการนี้นะคะ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตค่ะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 3 ค่ะ หลวงพ่อปานนะคะ เป็นพิมพ์ทรงครุฑค่ะ องค์นี้เลี่ยมกรอบอย่างดีนะคะ พี่ๆค่ะ นี่ค่ะ ทักเข้ามาขอชมภาพเพิ่มเติมกับน้องหญิงได้นะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการที่ 4 ค่ะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการที่ 5 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นหลวงพ่อพรหมค่ะ ชมเหรียญชัดๆได้เลยนะคะ ชอบองค์ไหนบอกน้องหญิงได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆคะรายการที่ 6 ค่ะ นี่ค่ะน้องหญิงแบ่งปันเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ รายการนี้เป็นพิมพ์เตารีดนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆคะรายการที่ 7 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชค่ะ นี่ค่ะพี่ๆหาแบ่งปันกันเป็นพิเศษเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 8 ค่ะพี่ๆค่ะ พระอาจารย์ตื้อค่ะ ชื่นชอบองค์ไหนพี่ๆทักน้องหญิงเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะติดต่อเป็นการโทรหาน้องหญิงได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 9 ค่ะ นี่ค่ะเหรียญเก่าๆหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการที่ 10 ค่ะ นี่ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นเหรียญหลวงปู่บุญนะคะ วัดกลางบางแก้วค่ะ รับชมกันชัดๆได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 11 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นรายการนี้เลยนะคะ พิเศษค่ะ เรียมกรอบอย่างดีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีค่ะ นี่ค่ะ ปี 2511 นะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่12ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ค่ะ ชอบองค์ไหนรายการใดติดต่อน้องหญิงเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่13ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันพระปิดตาเนื้อว่านค่ะ รายการนี้มีปิดแผ่นทองโดยรอบเลยนะคะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการที่14ค่ะ นี่เลยค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ ชมเหรียญกันชัดๆเลยนะคะ รายการที่14ค่ะ ต่อไปรายการที่15ค่ะพี่ๆค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นเบี้ยแก้ค่ะ รายการนี้ค่อนข้างเก่าเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีตะกรุดด้วยค่ะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่15ค่ะ ชื่นชอบติดต่อน้องหญิงเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่16ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็น นี่เลยค่ะ รายการนี้เป็นหลวงพ่อโตนะคะ วัดพนัญเชิงกรุงเก่าค่ะ องค์นี้เลี่ยมกรอบเลสแบบนี้เลยนะคะ รายการที่16ค่ะ EP นี้นะคะ ชอบองค์ไหนรายการใดบอกน้องหญิงได้เลยค่ะ พิเศษ2รายการ400เท่านั้นเองค่ะพี่ๆค่ะ แล้วก็ด้านหลังรายการนี้นะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการที่17ค่ะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะ นี่ค่ะพี่ๆชมชัดๆได้เลยนะคะ ด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ต่อไปรายการที่ 18 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นเหรียญหลวงพ่อหลิวนะคะ วัดไร่แตงทองค่ะ รายการนี้เป็นปางเปิดโลกนะคะพี่ๆค่ะ เหรียญเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นรายการที่ 18 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 19 ค่ะ พระครูรุ่งนะคะ วัดท่ากระบือค่ะ องค์นี้เลี่ยมกรอบข้างอย่างดีเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังรายการที่ 19 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 20 ค่ะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ พระพุทธ 25 ศตวรรษนะคะ องค์นี้พิเศษเลี่ยมกรอบอย่างดีเลยค่ะพี่ๆค่ะ หนูแบ่งปันเท่ากันเลยค่ะ เป็นรายการที่ 20 นะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 21 ค่ะ นี่เลยค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ ชมเหรียญใกล้ๆค่ะ ชัดๆเลยนะคะ ปี 2536 ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 22 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันหลวงพ่อดิ่งวัดบางบัวค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 23 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันพระกู่เก่าๆนะคะ รายการนี้เป็นปางลีลาค่ะ องค์นี้น้องหญิงไม่แน่ใจที่มานะคะ เป็นรายการที่ 23 ค่ะ ชื่นชอบทักเข้ามาหาน้องหญิงได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 24 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันพี่ๆเป็น กรมหลวงชุมพรรายการนี้เลยนะคะ รับชมรายละเอียดกันได้เลยค่ะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 25 หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ นี่ค่ะ และด้านหลังหลวงปู่ทิมนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 26 ค่ะ นี่เลยค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็น พระพิมพ์นางพญานะคะ องค์นี้เลี่ยมกรอบอย่างดีเลยค่ะ ขยับให้พี่ๆชมชัดๆนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 27 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ นี่ค่ะพี่ๆดูพิมพ์ได้เลยนะคะ ดูเนื้อหาใกล้ๆได้เลยค่ะ ชื่นชอบองค์ไหนรายการใดบอกน้องหญิงได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 28 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันหลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันค่ะ นี่ค่ะ องค์พระเลี่ยมกรอบเลสอย่างนี้เลยนะคะ และนี่ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 29 นะคะ หลวงพ่อจาดค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ เลี่ยมกรอบอย่างดีค่ะ ดูใกล้ๆกันแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 30 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันพี่ๆเป็นหลวงปู่ดู่รายการนี้นะคะ พิเศษนะคะ แบ่งปันพร้อมกล่องค่ะ แล้วก็หนูขยับให้พี่ๆชมชัดๆนะคะ ดูเหรียญกันใกล้ๆเลยค่ะ นี่ค่ะพี่ๆดูรายละเอียดได้เลยนะคะ องค์นี้พิเศษเลยนะคะ น้องหญิงแบ่งปัน 250 เท่ากันเลยค่ะพี่ๆค่ะ ชื่นชอบทักเข้ามาขอชมภาพเพิ่มเติมกับน้องหญิงได้นะคะ นี่ค่ะ องค์นี้รายการพิเศษเลยค่ะ แล้วก็ EP นี้ 2 รายการ 400 เท่านั้นเองค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 31 ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันพิเศษอีกหนึ่งรายการนะคะ องค์นี้หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะพี่ๆค่ะ เก่ามากๆนะคะ พี่ๆดูรายละเอียดได้เลยนะคะ น้องหญิงให้ชมใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ 31 ค่ะ สังเกตกันแบบนี้ได้เลยนะคะ องค์นี้น้องหญิงแบ่งปันพี่ๆพร้อมกล่องนะคะ แพ็คส่งให้อย่างดีเลยค่ะ เป็นรายการพิเศษนะคะ แล้วหนูแบ่งปันพี่ๆเท่ากันเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 32 ค่ะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นพระพุทธรัตน มงคลนะคะ ร่มโพธิ์ทองค่ะ เหรียญค่อนข้างเก่ามากๆเลยค่ะ นี่ค่ะพี่ๆหาออกวัดโพชลบุรีนะคะ ต่อไปรายการที่ 33 ค่ะพี่ๆหา น้องหญิงแบ่งปันเป็นพระสมเด็จวัดระฆังเก่าๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการที่ 34 ค่ะ นี่เลยนะคะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อโบรายการนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ องค์พระเก่าๆเลยนะคะ องค์นี้พิเศษนะคะ เลี่ยมกรอบอย่างดีเลยค่ะ พี่ๆดูชัดๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ชื่นชอบโทรหาน้องหญิงได้เลยนะคะ หรือว่าขอชมภาพเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยค่ะ พิเศษนะคะ 2 รายการ 400 เท่านั้นเองค่ะ ต่อไปรายการที่ 35 ค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ เป็นพญาครุฑนะคะ ลงยางดงามมากๆค่ะ เลี่ยมกรอบเลสแบบนี้ค่ะ รายการนี้หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ องค์นี้เป็นรายการพิเศษนะคะ น้องหญิงขยับให้ชมใกล้ๆเลยค่ะ แบ่งปันพี่ๆเท่ากันนะคะ ชื่นชอบติดต่อกันเข้ามาก่อนได้เลยค่ะ เผื่อว่าพี่ๆชอบรายการเดียวกันนะคะ น้องหญิงแบ่งปันให้พี่ๆท่านแรกก่อนนะ และด้านหลังค่ะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นรุ่นมหามงคลค่ะ เลขโค้ด2เลขโค้ด427นะคะ แบ่งปันกันเป็นพิเศษเลยค่ะ รายการที่ 35 ค่ะพี่ๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องหญิงพระบ้านก็เปิดแบ่งปันพี่ๆทุกท่านทั้งหมด 35 รายการค่ะ พี่ๆชื่นชอบองค์ไหนรายการใดนะคะ โทรหาน้องหญิงได้เลยค่ะ หรือว่าทักไลน์เข้ามาขอชมภาพเพิ่มเติมกับน้องหญิงได้นะคะ พี่ๆแจ้ง EP นะคะ แล้วก็แจ้งลำดับรายการที่ชื่นชอบได้เลยค่ะ แล้วน้องหญิงถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะ จัดส่งให้พี่ๆกับไปรษณีย์ไทยทุกๆวันค่ะ จัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ฝากพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องน้องหญิงพระบ้านนะคะ เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอรับชมรายการใหม่ๆจากช่องน้องหญิงได้ในทุกๆเย็นเลยค่ะพี่ๆค่ะน้องหญิงก็จะมาอัดคลิปแบ่งปันรายการพระสวยๆหลากหลายรายการเลยค่ะ ให้ได้รับชมกันทุกๆวันเลยนะคะ ฝากช่องน้องหญิงพระบ้านไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ หากมีองค์ไหนรายการใดที่หนูแจ้งไม่ถูกต้องอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆจริงๆค่ะ เรากลับมาพบเจอกับน้องหญิงได้ใหม่ในทุกๆวันช่วงเย็นนะคะพี่ๆค่ะ น้องหญิงพระบ้านสวัสดีค่ะ